มาขอนี่ ขอโชค นี่ขอโชคเรามา สวดพุทธมนต์ มีขันเยอะเลยขัน จะเกิดอัศจรรย์ นะ เห็นชัดเจนท่านจะเห็นเห็นอัศจรรย์ ปาฏิหาริย์มีได้ตลอดเวลา เพิ่งจะได้เห็นชัดๆนะ ผลไม้เป็นหวย เป็นเลข ให้ท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมของท่าน อยู่ที่ดวงและวาสนาบุญบารมีของท่าน ทางช่องเป็นเพียง ให้ท่าน แนะนำให้ท่านได้ชมได้ดู ท่านจะพิจารณา โดย ของท่านนะฮะช่องเป็นเพียงให้ท่านได้เห็นกับตาว่ามันเกิดปาฏิหาริย์จริงๆนะฮะ อาหารจริงๆนะ เกิดปาฏิหาริย์จริงๆผลไม้ นำมาบูชาพระเจ้ามีกล้วยมีข้าวมีส้ม มีมะพร้าวนะ ทางช่องจะซูมให้ดูชัดๆเป็นปาฏิหาริย์ ให้เห็นชัดเจน หวย เห็นชัดเจน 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 จะได้ชมชัดเจนนะ ลองชมมาดูชัดเจน เนี่ย ให้เห็นชัด เห็นเห็นไหม เป็นหวย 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 เป็นเป็นเลขสามตัว แล้วก็นี่เป็นเลขสองตัว ทางช่อง จัดให้ท่านได้เห็น ตาบ้าง ซูมให้ชัดเลยนะ ซูมเข้าใกล้ๆ ใกล้ขึ้นไป ทางช่องชี้ให้ดู นี่อะไรก็อะไร เลขอะไรเนี่ย นี่ ชัดเจนเลยนะชัดเจนเลย นะท่านดู ท่านดู เลขอะไร นำโชคมาให้ แล้วก็นี่เลขอะไร แต่ช่องเห็น สี่สี่สาม หรือสี่สี่แปดอันนี้นะ นะเป็นเลข ในอยู่ในการพิจารณาของท่าน ดูโชคลาภนี่ขึ้นของเขาเองนี่เขาขึ้นเขาเอง สวด อ่า ครบห้าวันนี้ ตั้งแต่วันที่สอง ของมาถวาย ตั้งแต่วันที่สอง ขึ้นแต่วันที่สอง จนกล้วยจะเน่าแล้วเนี่ย ถ่ายให้ท่านดูตั้งแต่วันที่หนึ่งอะไรของท่าน อยากจะโปรดให้ท่าน ช่อง ขอให้ท่านติดตามช่อง อัศจรรย์ ผลไม้เป็นเลข ส้มก็เป็นเลข ส้มนี่เป็นเลขสามตัว เป็นสี่สี่แปด กล้วยก็เป็นเลขดูเอา ท่านมีโชคท่านดูถูกดูได้ ให้ให้ให้ดูตามโชคของท่านนะ ให้ดูตามโชคของท่าน กล้วยกล้วยเป็นเป็นหวยเป็นเลข ส้มก็เป็นหวยเป็นเลข แต่กล้วยเห็นชัดเจนไม่ต้องตี ตีเอาเอง แต่ส้มจะตีให้ ตีสี่แปด สี่สี่แปด ส้ม ส้มเป็นเลขกล้วยเป็นเลข เป็นหวย ให้ท่านผู้ชม คนที่มีดวง ตีเอานะอ่าอ่าอ่าถ้าตีแล้วกลัวไม่ถูก ให้ท่านตีเอา ท่านชมแล้วตีเอา กล้วยเป็นเลขเป็นหวย ให้โชคท่าน ให้ดูนานๆดูนานๆนะดูนานๆดูนานๆดูอ่าโชคเนี่ยกล้วย กล้วยเป็นหวยเลยวงกลมให้อ่าเป็นเลขสองตัว แต่มัดส้มนี่เป็นเลขสามตัว ส้มนี่เป็นเลขสามตัวนี่ส้ม ส้มนี่เป็นสี่สี่แปด หรือท่านเห็นตัวไหนท่านก็ตีเอาแต่ทางช่องเห็นเป็นสี่สี่แปด ให้ท่านได้รับชม เห็นชัดเจน เห็นชัดเจน อ่า ออกพรรษาพอดี ผลไม้เป็นหวย นะฮะ อยู่หน้าพระ อืมพระ หน้าพระสวดมนต์ไหว้พระ แล้วก็ท่องคาถา ทุกวัน ขึ้นหวย นี่ เนาะ ขอให้ท่านโชคดีและจะสมหวัง ท่านตีเอาซูมให้ใกล้ซูมให้ใกล้ซูมให้ใกล้ ซูมให้ใกล้เลย เห็นชัดเจนนะ เห็นชัดเจนข้างบน ตัวที่ในกล้วยเห็นชัดเจนวงกลมไว้นะ อืมเป็นเด็กของเป็นแต่ว่า ตัวที่ส้มนี่ ส้มเนี่ยสี่สี่แปดทางช่องเห็นนะ ลองมาก็สี่สี่สาม เท่านี้เอง นะฮะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเป็นเพียงแค่แนวทาง ให้ท่านนำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล อ่าเท่านั้นเองนะช่อง ถ่ายซูมให้ดูชัดๆนะอ่าไม่ได้เขียนเติมแต่งอะไรเป็นขึ้นมาเอง อัศจรรย์ขึ้นมาเอง อ่าขึ้นมาเอง อ่าเพื่อความ ของท่านโชคดีของท่าน ให้นั่นใจด้วย อัศจรรย์ ผลไม้เป็นเลข ส้มก็เป็นเลข ส้มนี่เป็นเลขสามตัว เป็นสี่สี่แปด กล้วยก็เป็นเลขดูเอา ท่านมีโชคท่านดูถูกดูได้ ให้ให้ให้ดูตามโชคของท่านนะ ให้ดูตามโชคของท่าน กล้วยกล้วยเป็นเป็นหวยเป็นเลข ส้มก็เป็นหวยเป็นเลข แต่กล้วยเห็นชัดเจนไม่ต้องตี ตีเอาเอง แต่ส้มจะตีให้ ตีสี่แปด สี่สี่แปด ส้ม ส้มเป็นเลขกล้วยเป็นเลข เป็นหวย ให้ท่านผู้ชม คนที่มีดวง ตีเอานะอ่าอ่าอ่าถ้าตีแล้วกลัวไม่ถูก ให้ท่านตีเอา ท่านชมแล้วตีเอา กล้วยเป็นเลขเป็นหวย ให้โชคท่าน ให้ดูนานๆดูนานๆนะดูนานๆดูนานๆดูอ่าโชคเนี่ยกล้วย กล้วยเป็นหวยเลยวงกลมให้อ่าเป็นเลขสองตัว แต่มัดส้มนี่เป็นเลขสามตัว ส้มนี่เป็นเลขสามตัวนี่ส้ม ส้มนี่เป็นสี่สี่แปด หรือท่านเห็นตัวไหนท่านก็ตีเอาแต่ทางช่องเห็นเป็นสี่สี่แปด ให้ท่านได้รับชม เห็นชัดเจน เห็นชัดเจน อ่า ออกพรรษาพอดี ผลไม้เป็นหวย นะฮะ อยู่หน้าพระ พระ หน้าพระสวดมนต์ไหว้พระ แล้วก็ท่องคาถา ทุกวัน ขึ้นหวย นี่ เนาะ ไว้ท่านโชคดีและท่านสมหวัง ท่านตีเอาซูมให้ใกล้ซูมให้ใกล้ซูมให้ใกล้ ซูมให้ใกล้เลย เห็นชัดเจนนะ เห็นชัดเจนข้างบน ตัวที่ในกล้วยเห็นชัดเจนวงกลมไว้นะ อืมเป็นเด็กของเป็นแต่ว่า ตัวที่ส้มนี่ ส้มเนี่ยสี่สี่แปดทางช่องเห็นนะ ลองมาก็สี่สี่สาม เท่านี้เอง นะฮะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเป็นเพียงแค่แนวทาง ให้ท่านนำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้นเองนะช่อง ถ่ายซูมให้ดูชัดๆนะไม่ได้เขียนเติมแต่งอะไรเป็นขึ้นมาเอง อัศจรรย์ขึ้นมาเอง อ่าขึ้นมาเอง อ่าเพื่อความ ของท่านโชคดีของท่าน ให้นั่นใจด้วย
ธรรมสาวนา กาโล อะยัมปทัน ตา ธรรมสาวนากาโล อะยัมปทันตา ธรรมสาวนากาโล อายัมปทันตา โอนเทธาเพเทเล เสด็จมาณ บัดนี้เถิด ข้าพเจ้า เจ้า จันฟ้า ดิน เนื้อดินพระองค์มาดลบันดาลทำให้ ที่ปรารถนา ไป วง คตามิเทพยาพวงพระโอย ใจ โอนาคานี ยามใน ไทย เกหาวัตุมิเทพยาปิไว ใจ นา ภุมาเทพยาปิภูมิปเต